I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out. Pop
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเจ๊เกียวค่ะพามาทัวร์โชว์รูม Mazda นะคะสำหรับวันนี้เกียวต้องบอกก่อนว่าการทัวร์นะคะพามาชมเลยค่ะพาทัวร์ชมนี่เลยรถยนต์ Mazda นะคะรุ่นฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีค่ะต้องบอกก่อนว่าในโอกาสที่นะคะบริษัท Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ Mazda มานะครบครบเลยครบจริงจังเลยหนึ่งร้อยปีนะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาวันนี้ค่ะ Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะได้มีการเปิดตัวค่ะเป็นการเปิดตัวรถยนต์ Mazda รุ่นฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะเปิดกันมาสามรุ่นพิเศษเลยนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Mazda CX-30 นะคะในขณะที่ด้านหลังของเกียวค่ะเป็น Mazda สองนะคะและด้านนี้เป็น Mazda สามนะคะเกียวจะบอกว่าทั้งสามรุ่นเนี่ยทาง Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะได้มีการค่ะเปิดเผยว่าจะมีการผลิตรุ่นฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะคะในจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่นพิเศษสำหรับรุ่นพิเศษในส่วนของ CX-30 นะคะทาง Mazda Sales ประเทศไทยเนี่ยได้บอกว่าจะผลิตเพื่อจำหน่ายเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้นเนี่ยสำหรับรุ่น CX-30 และตามมาที่รุ่นนี้ค่ะ Mazda สาม นะคะ Mazda สาม เนี่ยเขาก็จะผลิตในรุ่นพิเศษนะคะเพียงค่ะห้าร้อยคันเท่านั้น ในส่วนของรุ่น Mazda สอง นะคะก็จะผลิตเช่นเดียวกันใน จำนวนพิเศษเลยจำนวนจำกัด เพียงห้าร้อยคันเช่นเดียวกันค่ะ อยากจะบอกว่าความพิเศษในครั้งนี้นะคะ น่าสนอกน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปตามชมกันค่ะว่าความแตกต่างเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมกันขึ้นมานะคะสำหรับรถทั้งสามรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรอย่างไรกันติดตามเจ๊เกียวค่ะ ค่ะเรามาว่ากันที่เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะคะสำหรับรถยนต์ Mazda รุ่นพิเศษทั้งหมดสามรุ่นนะคะเขาจะใช้สีนะคะเป็นสีโทนหลักในการจำหน่ายตัวรุ่นพิเศษเนี่ยก็คือสี Snowflake White Pearl เนี่ยจะใช้ทั้งหมดเลยนะสามรุ่นทั้ง CX-30 Mazda สอง แล้วก็ Mazda สาม ตรงจุดนี้ค่ะอยากจะบอกว่าในส่วนของ CX-30 เขามีความต่างนะคะจากรุ่นธรรมดาเนี่ยนี่เลยค่ะเข้าไปชมกันภาพภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยคือโดยรวมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะแต่นี่เลยค่ะเรามาดูที่เพลทเพลทที่เขาแปะอยู่นะเป็นเพลทหนึ่งร้อยปีนะหนึ่งเก้าสองศูนย์ถึงสองศูนย์สองศูนย์ก็คือเขาครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ แปะกันซ้ายขวากันไปเลยสำหรับตัวรุ่นพิเศษในขณะที่ด้านล่างค่ะมองกันลงมาที่ล้อนะล้ออัลลอยค่ะ สำหรับล้ออัลลอยนะคะก็มีดุมล้อนะเป็นฝาครอบดุมล้อ ก็ดีไซน์เหมือนกันเป็นสีแดงดำนะคะแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Mazda ร้อยปีนะคะ ภาพรวมข้างนอกภายนอกทั้งหมดของ CX-30 เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากโฉมเดิมเท่าไหร่นักนะคะแต่ในความพิเศษของเขาเนี่ยไม่ได้หมดแค่สองอย่างที่เกียวบอกมาค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะจะบอกว่าดีไซน์เขาก็เป็นดีไซน์พิเศษนะดูก่อนดูเรื่องของสีสันก่อน สีสันของเบาะเห็นไหมเขาเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะมาพร้อมสัญลักษณ์โลโก้พิเศษ Mazda ร้อยปีโอ้ยปากกันที่เขาเรียกว่าอะไรต่อกันไปที่เนื้อของหนังเลยนะคะที่หมอนรองศีรษะ ในขณะที่ภายในห้องโดยสารค่ะเขาตัดด้วยนะคะ นี่โทนสีแดงดำและขาว โทนสีแดงดำและขาวเกียวจะบอกว่านี่คือสีนะคะเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นฉลองครบรอบที่แบบใช้โทนสีของโลโก้เอามาใส่ภายในห้องโดยสารแบบ สวยงามแล้วก็มันเข้ากันเข้ากันเลยค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังจะมีเรื่องของการเรียกอะไรดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ยนอกจากตัวถังแล้วภายในสวยงามแล้วพรมค่ะพรม ปูพื้น ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ย ก็ให้มานี่ตอกโลโก้ร้อยปีเช่นกันนะคะแล้วก็สีเป็นสีแดงเบอร์กันดี้สีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ อ้าวมาค่ะสำหรับแถวสองเนี่ยเป็นเบาะตอนหลังนะสำหรับเบาะตอนหลังนี่ก็ดีไซน์นะ เรียกว่าใช้โทนสีของเนี่ยตัวเบาะเหมือนกันแล้วก็ใช้หนังแบบเดียวกันนะคะเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะและตรงหัวหมอนตรงนี้ไม่มีนะ หมอนรองศีรษะไม่มีตอกสัญลักษณ์ร้อยปีเขาจะมีแค่คู่หน้าเท่านั้นค่ะ ค่ะและนี่ก็อีกหนึ่งความพิเศษนะคะนี่ก็คือ ตัวกุญแจนะคะของ Mazda รุ่นพิเศษค่ะครบรอบฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีคุณดูความสวยงามของเขาก่อนด้านนี้ด้านด้านข้างเขาเป็นกุดกดปุ่มแบบปุ่มล็อกเปิดล็อกเห็นไหมคะ อ่าแล้วก็ด้านหน้าเขาสวยงามเนาะ ดูความแบบเขาต้องเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นการดีไซน์ให้แบบ เพื่อเป็นการฉลองจริงๆอ่ะคือไม่มีขายนะคะอันนี้คือไม่มีขายแยกนะ ถ้าจะซื้อต้องซื้อรถทั้งคันเลยนะ ไม่มีขายเป็นอุปกรณ์แยกนะจ๊ะใครจะมาบอกว่าขอซื้อกุญแจแนวนี้ได้ไหมไม่มีนะบอกก่อนเลยเขาขายกันเป็นแบบทั้งคันเลยสำหรับคนที่สนใจ CX-30 เกียวจะบอกว่า เนี่ยตัวนี้น่าสนมากนะพิเศษจริงๆจำนวนจำกัดนะคะ มาค่ะในรุ่นนี้นะเป็น Mazda สาม ค่ะสำหรับ Mazda สาม เนี่ยความแตกต่างนะกับตัวธรรมดาเนี่ยเขามีนี่เลยเดี๋ยวเกียวพาไปชมนะคะเรื่องของรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมนะคะความสวยงาม แต่สิ่งที่เขาเติมเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกนั่นก็คือเขามีเพลทนะคะที่แก้มซ้ายและขวาของตัวถังรถค่ะเรามาดูกันค่ะแก้มซ้ายและขวาของตัวถังรถก็เหมือนกับรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Mazda สาม นะคะ ให้เพลทมาเหมือนกันเหมือนกับรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ เมื่อสักครู่ มาค่ะนี่สำหรับล้ออัลลอยเนี่ยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะสำหรับ Mazda สาม ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามาพร้อมกับนี่เลย ฝาครอบนะคะดุมล้อสวยไหมสวยไหมฝาครอบดุมล้อโลโก้นี่ร้อยปีนะคะ รัดด้วยยางนะคะขนาด สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะจะบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อรุ่นพิเศษนี่ไปนะคะอยากจะบอกว่าหาที่จอดรถน้องๆให้ดีนะคะเกียวจะบอกว่าฝาครอบดุมล้อร้อยปีเนี่ยโดนแงะเอาง่ายๆนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาจำหน่ายนะคะของ Mazda สาม รุ่นฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ เขาเคาะราคากันอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทในรุ่น Fastback นะคะ ตัวที่เกียวถ่ายอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Fastback นะคะ เข้ามาชมกันที่ภายในห้องโดยสารกันดีกว่าด้านนอกก็ เหมือนเดิมนะคะสีขาว Snowflake White Pearl นะคะ มาที่ภายในห้องโดยสารค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารเนี่ยโทนสีที่เขาใช้นี่เลยเกียวบอกเหมือนเดิมเลยนะ สีแดงเบอร์กันดีนะคะและดีไซน์รถดีไซน์เอ่อดีไซน์ตัวเบาะของรถยนต์คันนี้นะบอกเลยว่าดีไซน์สปอร์ตแล้วก็นี่เลยเห็นไหมโลโก้ร้อยปีที่หมอน รองศีรษะ ในขณะที่โทนสีภายในนะคะที่เกียวบอกเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่เขาก็ยังใช้โทนสีเหมือนกันนะขาวดำและแดงค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังมีการเพิ่มซันรูฟเข้าไปนะเรียกว่าเป็นการเติมจากรุ่น เอส พี ซึ่งเป็นตัวท็อปในรุ่นปัจจุบันนะคะแต่สำหรับตัวนี้ ครบรอบร้อยปีให้ซันรูฟเพิ่มมาด้วยนะจ๊ะ
นะคะตรงที่ส่วนของคอนโซลหน้านะคะแผงแดชบอร์ดด้านหน้าใช้วัสดุบุนุ่มนะคะ สีขาวตัดกับดำนะคะ อ่าและนี่ค่ะก็ยังเหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้นี้ก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ กุญแจแบบนี้นะ keyless entry ก็เปิดปิดอยู่ด้านข้างเห็นไหมคะ มีเฉพาะรุ่นพิเศษเท่านั้นนะคะ กุญแจสไตล์นี้ อ่ะมาค่ะนี่ตัวนี้ Mazda สอง มาปิดท้ายกันที่น้องเล็กคนสุดท้องนะคะสำหรับ Mazda สอง รุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมค่ะเป็นรุ่นพิเศษนะคะใช้สีนะคะ Snowflake White Pearl เหมือนเดิมนะคะ ภาพลักษณ์ภายนอกก็ ไม่ได้มีความแตกต่างมากไปกว่าเดิมเท่าไหร่นักสิ่งที่แตกต่างก็เหมือนรุ่นพี่ทั้งสองคันเนี่ยก็มีเรื่องของฝาครอบดุมล้อนะคะแล้วก็ แผ่นเพลทปิดที่แก้มซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นกันอยู่นี่คือเป็นรุ่น ห้าประตูอ่ะง่ายๆแล้วกันนะ สองแฮชแบ็ก ความพิเศษของเขาเนี่ยก็เหมือนรุ่นพี่ค่ะก็เป็นเบาะ เบาะที่นั่งด้านในนะคะดีไซน์เป็นสีแดงค่ะสีแดงเบอร์กันดีนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ ให้เข้าไปชมกัน ความพิเศษของเขาก็คือการดีไซน์เบาะนะคะสีแดงเบอร์กันดีนะคะแล้วก็ตัดค่ะตัดด้วยดูดิมันมีสีดำด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็น หนังนะคะ หนังอัลคันทาร่าค่ะสวยงามนะคะ ตัดด้วยสีขาวและดำเหมือนเดิมค่ะดูกันที่แผงประตูนะคะสำหรับแผงประตู Mazda สองเนี่ยเขาใช้โทนสีขาวเป็นวัสดุบุนุ่มนะคะ ค่อนข้างที่จะ นี่บุนุ่มจริงนะ สีขาวนี่ใช้เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่แบบใหญ่เลยทีเดียว นะคะ มีโลโก้นะคะสำหรับหมอนรองศีรษะก็มี ตอกโลโก้นะคะร้อยปีเข้าไป เรียนเน้นย้ำดีกว่าเกียวอยากจะบอกว่าสำหรับตัวพิเศษเนี่ยทั้งสามรุ่นไม่ว่าจะ CX-30 หรือ Mazda สาม หรือ Mazda สอง เกียวอยากจะบอกว่า ไปจอดรถตรงไหนอ่ะ จอดเขาดีๆนะไปจอดน้องที่แบบ มันปลอดภัยนิดนึงเพราะไอ้ตัวดุมล้ออ่ะที่มันเป็นฝาครอบดุมล้ออ่ะเขาเอาไปไปแกะแล้วไปขายกันได้นะอันนี้ให้ระวังกันให้แบบให้จงหนักเลยนะคะ สำหรับตัวนี้เกียวต้องบอกก่อนว่า Mazda สองนะคะราคาจำหน่ายเขาเคาะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยตัวที่เกียวรีวิวเนี่ยเป็น Mazda สองนะคะตัว Hatchback ค่ะ อ่าค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวนะฮะรถยนต์นะฮะ Mazda รุ่นพิเศษนะฮะทั้งสามรุ่นนั่นก็คือ Mazda CX-30 Mazda สาม และ Mazda สอง ค่ะสำหรับครั้งนี้นะเกียวต้องขอขอบพระคุณนี่เลยค่ะ โชว์รูมนะคะ Mazda กรุงเทพออโตโมบิลนะคะสาขารังสิตค่ะ ตรงนี้ก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกแล้วก็เอื้อเฟื้อให้เกียวนะได้มีโอกาสถ่ายรถกันแบบจริงจังกันเลยทีเดียวสำหรับท่านใดนะที่สนใจรถยนต์นะคะรุ่นพิเศษทั้ง สาม รุ่นเนี่ยสามารถนะคะเข้ามาติดต่อได้ที่โชว์รูมแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะคะ ตามชมกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะชาว iSpeedTV ค่ะ ที่ติดตามเจ๊เกียวมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะคลิปนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะกดถูกใจกดทั้งหมดไปเลยนะคะ แล้วก็ติดตามค่ะ ครั้งต่อไปเกียวจะนำรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดนะมานำเสนอ อย่าพลาดนะคะสำหรับครั้งนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ